มาดูก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่
เอาหาถ่ายดิ พ่อเจมส์ครับบอกดิ
เอา เกม
แล้วอีก อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละสบายดีไหม
ก็จะไม่บาย
สบายหรือไม่สบาย คิดถึงพ่อเจมส์ไหม
ไม่
ฮะ คิดถึงหรือไม่คิดถึงนะ
ไม่ได้ถึง
ทำไมอ่ะ แนะนำตัวก่อนชื่ออะไร ชื่ออะไร
โอ้ย
เลข6
โอ้ย
อย่า เครื่องออกกำลังกายสำหรับเด็กนะครับ
เอาน้อง
โอ้ โอ้ no น้ำลายเต็มเต็ม หยีขี้กากขึ้น การต่อสู้ระหว่างคนแก่ ฐานการต่อสู้ระหว่างนิโกครับ กับกะเหลี่ยง นิโกมีปาก กะเหลี่ยงวิ่งหนีครับ กะเหลี่ยงวิ่งมาแล้วย่องมานะครับกะเหลี่ยง นิโกทำปากสู้ครับ ไหนกะเหลี่ยง กะเหลี่ยงวิ่งหนีอีกแล้ว